ทรงขนานนามพระองค์เองว่าพุทธะ แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐเล่มที่ 21 หน้าที่ 49 ข้อที่ 36 การสนทนากับโคนาพราหมณ์เริ่มในที่นี้ด้วยพานทูลถาม ท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นเทวดาหรือ พราหมณ์เอ่ยเราไม่ได้เป็นเทวดาดอก ท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นคนธรรมหรือ พราหมณ์เอ่ยเราไม่ได้เป็นคนธรรมดอก ท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นยักษ์หรือ พราหมณ์เอ่ยเราไม่ได้เป็นยักษ์ดอก ท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นมนุษย์หรือ พราหมณ์เอ่ยเราไม่ได้เป็นมนุษย์ดอก ท่านผู้เจริญของเราเราถามอย่างไรอย่างไรท่านก็ตอบว่ามิได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าเช่นนั้นท่านเป็นอะไรเล่า พราหมณ์เอ่ยอาสวะเหล่าใดที่จะทำให้เราเป็นเทวดาเพราะยังละมันไม่ได้อาสวะเหล่านั้นเราละได้ขาดถอนขึ้นทั้งรากแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วนไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว พราหมณ์เอ่ยอาสวะเหล่าใดที่จะทำให้เราเป็นคนธรรม เป็นยักษ์เป็นมนุษย์เพราะยังละมันไม่ได้อาสวะเหล่านั้นเราละได้ขาดถอนขึ้นทั้งรากแล้วทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว พราหมณ์เปรียบเหมือนดอกบัวเขียว บัวหลวงหรือบัวขาวมันเกิดในน้ำเจริญในน้ำโผล่ขึ้นพ้นน้ำตั้งอยู่น้ำไม่เปียกติดมัน ฉันใดก็ฉันนั้นนะพราหมณ์ เรานี้เกิดในโลกเจริญในโลกก็จริงแต่เราครอบงำโลกเสียได้แล้วและอยู่ในโลกโลกไม่ฉาบทาแปดเปื้อนเราได้ พราหมณ์ท่านจงจำเราไว้ว่าเป็นพุทธะดังนี้เถิด เหตุที่ทำให้ได้พระนามว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธะ แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐเล่มที่ 19 หน้าที่ 543 ข้อที่ 1703 ภิกขุทั้งหลายความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่สี่อย่างเหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้แหละความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลาย เพราะได้ตรัสรู้ตามความเป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้แล ตถาคตจึงมีนามว่า อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้แล เหตุที่ทำให้ได้พระนามว่า อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ในยะที่สอง แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 17 หน้าที่ 81 ข้อที่ 125 ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ หลุดพ้นแล้วจากรูป เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากรูป เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติ ในกรณีแห่งเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ก็ได้ตรัสไว้มีข้อความแสดงหลักเกณฑ์อย่างเดียวกัน กับกรณีแห่งรูปที่กล่าวแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนั้น อะไรเป็นความผิดแผกแตกต่างกัน อะไรเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน อะไรเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกัน ระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ กับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ ให้มีคนรู้ ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าว ให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นมัคคัญญู รู้มรรค เป็นมัคควิทู รู้แจ้งมรรค เป็นมัคคโกวิโท ฉลาดในมรรค ภิกขุทั้งหลาย ส่วนสาวกทั้งหลายในกาลนี้ เป็นมัคคานุคา ผู้เดินตามมรรค เป็นผู้ตามมาในภายหลัง ภิกขุทั้งหลาย นี้แหละเป็นความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกัน ระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ กับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และใครยังไม่ได้กดติดตามโปรดกดติดตามด้วยนะ